สำหรับเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกชนิดราคาหนึ่งบาทหรือที่เราเรียกเหรียญหนึ่งบาทวาระเป็นเหรียญกษาปณ์โลหะสีขาวประกาศใช้ปีพศแรกคือปีพศ สองพันห้าร้อยสี่นะครับ ซึ่งปัจจุบันเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกผลิตออกมาแล้วสิบหกวาระ และผลิตจนถึงวาระสุดท้ายคือปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ก็คือเหรียญกาญจนาภิเษกนะครับแต่วันนี้ผมจะมาจัดสิบอันดับเหรียญหนึ่งบาทที่ระลึกหายากและราคาแพงนะครับ สวัสดีครับทุกคนทุกท่านมาพบกับผมคนเดิมในช่อง plp Channel FC นะครับและสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมจะมาจัดสิบอันดับเหรียญหนึ่งบาทที่ระลึก ในสมัยรัชกาลที่เก้าที่ผลิตน้อยและมีราคาแพงที่สุดนะครับโดยหลักๆแล้วช่องของผมก็จะเป็นช่องที่แบ่งปันความรู้เกี่ยวกับเหรียญกษาปณ์เหรียญหมุนเวียนเหรียญที่ระลึก และธนบัตรและบางคลิปวิดีโอก็จะมีประกาศรับซื้อเหรียญกษาปณ์หรือธนบัตรในบางคลิปวิดีโอด้วยนะครับและที่สำคัญนะครับก็จะมาอัปเดตราคาของเหรียญเหรียญกษาปณ์เหรียญหมุนเวียนที่หายากหรือเหรียญ ที่นักสะสมตามหากันนะครับเพื่อเป็นความรู้ให้กับนักสะสมมือใหม่ด้วยนะครับ และที่สำคัญที่สุดนะครับก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมและติดตามช่องเล็กๆของผมด้วยนะครับทางช่องผมยินดีรับฟังความคิดเห็นของเพื่อนๆทุกคนทุกท่านด้วยนะครับถ้าหากมีข้อสงสัยหรืออยากให้ผมทำคลิปวิดีโอกับเหรียญกษาปณ์เหรียญหมุนเวียนรุ่นไหนก็กดติดตามไว้นะครับ ทั้งสิบอันดับของเหรียญที่ระลึกอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับจำนวนการผลิตทั้งหมดนะครับอาจจะขึ้นอยู่กับ ความหายากและความนิยมของนักสะสม ในแต่ละเหรียญนะครับ มาเริ่มจัดอันดับกันเลยนะครับ มาเริ่มจากอันดับที่สิบกันก่อนเลยนะครับอันดับเป็นที่สิบเป็นเหรียญเอเชียนเกมครั้งที่ห้านะครับเมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยเก้า ซึ่งปีนั้นประเทศไทยได้เกียรติเป็นเจ้าภาพนะครับ สำหรับจำนวนการผลิตของเหรียญอยู่ที่ เก้าล้านเหรียญนะครับถือว่ามีจำนวนการผลิตที่ค่อนข้างสูงนะครับสำหรับปีพศนี้ ด้านหน้าของเหรียญนะครับ จะมีพระบรมรูปของสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชและพระบรมรูปของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถนะครับ มาดูด้านหลังของเหรียญนะครับ กลางเหรียญจะมีรูปตราเอเชียนเกมนะครับเป็นรูปดวงอาทิตย์เปล่งรัศมีออกไปโดยรอบนะครับเบื้องล่างมีห่วงวงกลมเกี่ยวกันเป็นลูกโซ่จำนวนยี่สิบห่วงนะครับ ส่วนด้านล่างห่วงจะมีข้อความว่า Bangkok หนึ่งเก้าหกหก ซึ่งเป็นปีที่จัดการแข่งขันนะครับ ส่วนราคาของเหรียญนะครับสำหรับเหรียญที่ผ่านการใช้จะมีราคาอยู่ที่ สิบถึงยี่สิบ บาทนะครับ ส่วนเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้ จะมีราคาอยู่ที่ สี่สิบ บาทนะครับ มาต่อกันที่อันดับที่เก้านะครับ อันดับที่เก้าเป็นเหรียญวาระที่สิบห้าเหรียญรวงข้าวนะครับ หรือเหรียญวันอาหารโลกนะครับ มีจำนวนการผลิตอยู่ที่ ห้า ล้านเหรียญนะครับ เป็นอีกหนึ่งเหรียญที่มีจำนวนการผลิตที่ค่อนข้างจะเยอะนะครับ ผลิตเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้านะครับ ด้านหน้าเหรียญจะมีพระบรมรูปของรัชกาลที่เก้านะครับ มาดูด้านหลังของเหรียญนะครับ ด้านหลังเหรียญจะมีรูปต้นสับปะรด ต้นข้าวและปลานะครับ ด้านบนของรูปดังกล่าวจะมีรูปสัญลักษณ์ของวันอาหารโลกขององค์การอาหารและเกษตรแห่งสหประชาชาตินะครับ ด้านขวาบนจะมีข้อความว่าหนึ่ง ด้านซ้ายจะมีข้อความว่าบาทนะครับ เป็นอีกหนึ่งเหรียญถึงแม้ว่าจะมีจำนวนการผลิตที่ค่อนข้างจะสูง แต่ก็มีความนิยมของนักสะสมนะครับ ก็เนื่องจากลวดลายของเหรียญที่มีความสวยงามนะครับสำหรับราคาของเหรียญที่ผ่านการใช้จะมีราคาอยู่ที่ สิบถึงยี่สิบ บาทนะครับ มีราคาซื้อขายตามเว็บตามเพจ และมีราคาเฉพาะกลุ่มนะครับ ส่วนเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้มีราคาตามคู่มืออยู่ที่ สี่สิบ บาทนะครับ ต่อไปเป็นอันดับที่แปดนะครับ เป็นเหรียญวาระที่สิบสี่ การแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมครั้งที่แปด เมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับ มีจำนวนการผลิตอยู่ที่ ห้า ล้านเหรียญนะครับ ด้านหน้าของเหรียญนะครับ จะมีพระบรมรูปของสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช และพระบรมรูปของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถนะครับ และบอกปีพศที่จัดการแข่งขันนะครับ ก็คือปีพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับ ส่วนด้านหลังของเหรียญจะมีรูปสัญลักษณ์ของการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมครั้งที่แปด ซึ่งประกอบไปด้วยดวงอาทิตย์แผ่รัศมี และมีข้อความที่บอกครั้งที่จัดการแข่งขันนะครับ ก็คือครั้งที่แปด และจัดการแข่งขันที่กรุงเทพมหานครเมื่อปีพศ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด นะครับ สำหรับราคาเหรียญที่ผ่านการใช้จะมีราคาอยู่ที่ สิบห้าถึงยี่สิบ บาทนะครับ และเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้มีราคาตามคู่มืออยู่ที่เหรียญละ สี่สิบ บาทนะครับ เป็นอีกหนึ่งวาระที่น่าเก็บสะสมมากนะครับ มาต่อกันที่อันดับที่เจ็ดนะครับ เป็นเหรียญรัชกาลที่สิบทรงสำเร็จการศึกษาจากเสนาธิการทหารบก เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดนะครับ มีจำนวนการผลิต ห้าล้านเหรียญ สำหรับเหรียญนี้นะครับ ผลิตยาวนานมากว่า สี่สิบ ปีแล้วนะครับ ด้านหน้าของเหรียญนะครับ จะมีพระบรมรูปของรัชกาลที่สิบนะครับ ส่วนด้านหลังของเหรียญนะครับ กลางเหรียญจะมีรูปเข็มเสนาธิปัตย์ซึ่งประกอบไปด้วยฉัตรเจ็ดชั้นนะครับ ฉายรัศมีประดิษฐานบนหลังพระคชาธาร อันเป็นเข็มแสดงคุณวุฒิของผู้สำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนเสนาธิการทหารบก ทั้งสองข้างของรูป จะมีดอกพุตานข้างละหนึ่งดอก สำหรับราคาของเหรียญนะครับ ราคาของเหรียญ เหรียญที่ผ่านการใช้จะมีราคาอยู่ที่ ยี่สิบถึงสามสิบ บาทนะครับ มีราคาเฉพาะกลุ่ม สำหรับเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้จะมีราคาตามคู่มืออยู่ที่ ห้าสิบ บาทนะครับ ต่อไปเป็นอันดับที่หกนะครับ พระราชพิธีสถาปนาสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมาร พศสองพันห้าร้อยยี่สิบ นะครับ อันดับที่เจ็ดถึงอันดับที่เก้าจะเป็นเหรียญในกลุ่มผลิต ห้าล้านเหรียญนะครับ จะสังเกตได้นะครับ เหรียญที่ระลึกมีจำนวนการผลิตที่ค่อนข้างสูง ก็เนื่องจากสมัยก่อนได้มีการผลิตเหรียญที่ระลึกออกมาใช้ในระบบหมุนเวียนด้วยนะครับ ทำให้มีจำนวนการผลิตที่ค่อนข้างที่จะสูงนะครับ ด้านหน้าของเหรียญนะครับ กลางเหรียญจะมีพระบรมรูปของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารนะครับ ส่วนด้านหลังของเหรียญนะครับ จะมีพระนามาภิไธยย่อสอทอไขว้ภายใต้มงกุฎพระขัตติยราชนารี ไม่มีพระจร ภายในวงขอบเหรียญเบื้องบนมีข้อความว่า ห้า ธันวาคม พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบ นะครับ โดยแต่ละข้อความจะมีดอกประจำยามประดับอยู่ทั้งหัวและท้ายนะครับ ด้านบนของข้อความมีคำว่าประเทศไทยนะครับ เบื้องล่างด้านขวาบอกชนิดราคาของเหรียญคือ หนึ่ง บาท สำหรับราคาของเหรียญ เหรียญที่ไม่ผ่านการใช้มีราคาซื้อขายตามเว็บตามเพจ อยู่ที่ ยี่สิบถึงสามสิบ บาทนะครับ มีราคาเฉพาะกลุ่ม สำหรับเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้มีราคาตามคู่มืออยู่ที่เหรียญละ ห้าสิบ บาทนะครับ เป็นอีกหนึ่งเหรียญที่แนะนำให้เก็บสะสม มาถึงอันดับที่ห้ากันแล้วนะครับ อันดับที่ห้าเป็นเหรียญการแข่งขันกีฬาแหลมทองครั้งที่แปดนะครับ เป็นเหรียญวาระที่แปด เหรียญจะมีจำนวนการผลิตอยู่ที่สามล้านเหรียญนะครับ เป็นอีกหนึ่งเหรียญแห่งความภูมิใจของประเทศไทยนะครับ ที่เราได้เป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันกีฬาแหลมทองครั้งที่แปด หรือปัจจุบันมีการเปลี่ยนแปลงเป็นกีฬาซีเกมนะครับ ซึ่งจัดการแข่งขันเมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับ สำหรับราคาประเมินของเหรียญนะครับ เหรียญสวยๆ หรือเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้มีราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ และสำหรับเหรียญที่ผ่านใช้มีราคา ประเมินซื้อขายตามเว็บตามเพจอยู่ที่ ห้าสิบ ถึง หกสิบ บาทนะครับ ต่อไปเป็นอันดับที่สี่นะครับ อันดับที่สี่เป็นเหรียญที่ระลึกองค์การอนามัยโลกหรือ ดับเบิลยู เอช โอ นะครับ ครบรอบ ยี่สิบห้า ปี เมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยสิบหก นะครับ เป็นเหรียญวาระที่เจ็ด เหรียญนี้มีจำนวนการผลิตที่น้อยกว่าเหรียญอันดับที่สิบ ถึงอันดับที่ห้านะครับ ซึ่งมีจำนวนการผลิตเพียงแค่ หนึ่งล้านเหรียญเท่านั้นนะครับ สำหรับราคาประเมินตามคู่มือเหรียญสวยๆ หรือเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้มีราคาประเมินอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ ถึง สามร้อย บาทเลยทีเดียวนะครับ และสำหรับเหรียญที่ผ่านการใช้ก็จะมีราคาประเมินสูงสุดถึงเหรียญละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ มาต่อกันที่อันดับที่สามเลยนะครับ อันดับที่สามเป็นเหรียญที่ระลึกองค์การอาหารและเกษตรแห่งสหประชาชาตินะครับ เมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบ นะครับ มีจำนวนการผลิต สองล้านเหรียญนะครับ มาดูด้านหน้าของเหรียญนะครับ ด้านหน้าของเหรียญจะมีพระบรมรูปของสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ทรงยืนผินพระพักตร์ไปทางซ้าย ทรงหว่านพันธุ์ข้าวนะครับ โดยมีสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช เจ้าฟ้ามหาวชิราลงกรณ สยามกุฎราชกุมารนะครับ เมื่อทรงพระเยาว์ ทรงยืนถือพานพันข้าวนะครับ อยู่ทางเบื้องขวา ส่วนด้านหลังของเหรียญนะครับ กลางเหรียญจะมีรูปพระแม่โพสพนั่งพับเพียบหันไปทางด้านขวา เท้าแขนซ้ายมือขวาถือรวงข้าวนะครับ ใต้รูปพระแม่โพสพดังกล่าวมีข้อความว่า FAO นะครับ เป็นอีกหนึ่งเหรียญที่น่าเก็บสะสมนะครับ ปัจจุบันมีราคาสำหรับเหรียญที่ผ่านใช้อยู่ที่ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ บาทนะครับ สำหรับเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้มีราคาคู่มืออยู่ที่เหรียญละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท มาถึงอันดับที่สองนะครับ ก็คือเหรียญที่ระลึกรัชกาลที่เก้าครบสามรอบนะครับ เป็นเหรียญที่ระลึก ปีพศสองพันห้าร้อยหกนะครับ มีจำนวนการผลิตอยู่ที่สามล้านเหรียญนะครับ เป็นเหรียญวาระที่สอง เหรียญนี้มีจำนวนการผลิตที่ถือว่าเยอะนะครับ แต่ก็ยังเป็นที่นิยมแล้วก็ มีความต้องการของนักสะสมนะครับ มีราคาประเมินสำหรับเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบถึงสามร้อย บาทนะครับ ถึงแม้ว่าจะมีราคาประเมินพอๆกับอันดับที่สาม แต่ก็มีจำนวนการผลิตที่มากกว่านะครับ จึงนับว่าเป็นเหรียญที่มีความนิยมสูงด้วยนะครับ ส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้จะมีราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ มาถึงอันดับที่หนึ่งกันแล้วนะครับ เป็นเหรียญที่มีราคาสูงที่สุด และเป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมสูงสุดในเหรียญที่ระลึกชนิดราคาหนึ่งบาท ในสมัยรัชกาลที่เก้าด้วยนะครับ สำหรับเหรียญนี้นะครับ เป็นเหรียญวาระที่หนึ่ง ซึ่ง เป็นเหรียญผลิตปีแรกของเหรียญที่ระลึกในสมัยรัชกาลที่เก้าด้วยนะครับ คือเหรียญเสด็จนิวัตพระนครนะครับ เหรียญนี้มีจำนวนการผลิตที่ค่อนข้างสูงอยู่นะครับ ซึ่งสมัยนั้นก็ผลิตมาเพื่อใช้ในระบบหมุนเวียนด้วยนะครับ มีจำนวนการผลิตที่สูงถึง สี่ล้านสี่แสนสามหมื่น เหรียญนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นเหรียญที่มีจำนวนการผลิตที่สูง แต่ก็เป็นที่นิยมและ หายากนะครับ ปัจจุบันมีราคาตามคู่มือสำหรับเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้สูงถึง สามร้อยถึงสี่ร้อย บาทนะครับ และถ้าเป็นเหรียญที่ผ่านใช้ก็จะมีราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย บาทนะครับ และทั้งหมดก็เป็น สิบ อันดับเหรียญที่ระลึกชนิดราคา หนึ่ง บาทในสมัยรัชกาลที่เก้าที่มีราคาแพงที่สุดนะครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้ผมก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนด้วยนะครับสำหรับ คลิปวิดีโอนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและติดตามนะครับ ขอให้เพื่อนๆโชคดีและก็มีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับ สวัสดีครับ